ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ นายศิริรัตน์ชุมอุปการ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลและพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน ยี่สิบห้า รูป ถวายเป็นพระราชกุศล น้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นได้ประกอบพิธีวางพานพุ่มเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ ศาลาประชาคม โดยได้มีการจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องของสมเด็จย่า เพื่อเป็นการเผยแพร่พระราชกรณียกิจด้านต่างๆ สำหรับประชาชนและข้าราชการที่ไปร่วมกิจกรรม เพื่อน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี